ตันในราคา หนึ่งร้อยห้า บาท ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับนี่วันนี้ก็มารีวิวคันตันนะครับคันสองท่อนนะครับความยาว หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนั่นเองนะครับนี่ เห็นกันชัดๆใช่ไหมครับนะนะคนไหนที่เคยใช้ก็ฝากคอมเมนต์กันได้นะครับใช้ดีใช้ได้ยังไงบ้างนะครับคันตันนะครับเอาไว้เล่น เหยื่อ งานหน้าดินนะครับเหมาะมากเลยนะครับถ้าคนไหนที่สนใจก็จะมีชุดกับรอกก็มีนะครับลองเข้าไปดูมุมตะกร้าได้นะครับเริ่มต้นในราคาหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ ปกติจะมี flash sale นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่ตอนเช้ามี flash sale อยู่นะครับผมน่าจะเห็นในราคาแปดสิบห้าบาทเอง ตอนนี้หมดกันแล้วนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับตะกร้านี้ คันตันในราคาหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ หนึ่งจุดสอง เมตร